สวัสดีจ้า เสียงแจ๋วแววหวานน้ำตาลหยดย้อยมาอีกแล้วจ้า คลิปนี้เป็นคลิป จะพาเก็บอาหารไว้ทานในตู้เย็นจ้า <laughs> เก็บหยังนี่จ้าหม่ำสวีเดนนี่ อันนี้คือหม่ำสวีเดนนะคะ สาวผู้ไทยชอบเรียกหม่ำสวีเดน แต่ที่จริงมันก็เป็นแฮมของสวีเดนนี่แหละค่ะ เขาเอาไปรมควัน แล้วก็สามารถเอามาทานกับขนมปัง แกะถุงพลาสติก แล้วก็ทานได้เลย ง่ายมากเลยจ้า เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยเลื่อนเขียงอเนกประสงค์ค่อยก่อนจ้า <laughs> แป๊บนึง เนี่ย ก็จะตัดแบบนี้ เขาจะมีเป็นห่อหุ้มพลาสติกแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีเหมือนหม่ำบ้านเราละจ้ะ เขาก็จะเป็นห่อ แล้วก็เอาพวกเนื้อพวกหมูพวกอะไรยัดเข้าไปข้างใน เป็นการถนอมอาหารไว้รับประทานได้หลายๆ เดือนหลายๆ ปีนั่นเองจ้า เป็นหยังข่อยจึงฮ้องหม่ำ หม่ำเอา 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 หม่ำ ข่อยฮ้องหม่ำสวีเดนจ้า บ่มีหม่ำอันเมืองไทยขายก็กินหม่ำสวีเดนนี่ล่ะ ไปซะก่อน เมือเมืองไทยจั่งกิน แถวขอนแก่นเมืองพลเนาะ มันละหลาย แถวหม่ำกาฬสินธุ์ซิตี้ ทางผ่าน โอ้ หลาย นี่จ้ะ หั่นแบบนี้ นี่เห็นบ่ ตัดออกมาแบบนี้มันก็จะเป็นข้างในนี่ เห็นบ่ ข้างใน ไก่นี่ ข้างในเขาก็จะมีชีส มีแฮม เขาจะมีชีส เออ ไม่ใช่สิ มีหัวหอม มีอะไร เขาก็ผสมมาในนี้ มะเขือเทศอะไรก็ว่าไป นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ โอ้ย <laughs> นี่จ้ะ หอม เพราะว่าเขาเอาไปรมควัน เขาเอาไปรมควัน รมควันถนอมอาหารนั่นเองนี่ บ้านนี้เขาจะกินกับขนมปังค่ะ แต่ข่อยกินกับข้าวเหนียว แล้วก็ตัดแบบนี้ จะแกะง่ายเห็นไหม อันนี้มันเป็นห่อหุ้มเป็นพลาสติกนะคะ กินไม่ได้ด้วยอันดำๆ เนี่ย เอาออกค่ะ เป็นพลาสติก หอมมาก หอม หอม หอมควัน หอมควันไฟ <laughs> หอมมาก บ้านนี้ชอบทาน มันมีหลายหลายชนิด หลายแบบ หลายอย่าง เอาออกค่ะ สีดำๆ นี่ อย่ากินเด้อ เอาออก เอาทิ้งไป กินแต่ข้างในอย่างนี้ อย่างนี้กินได้ แซ่บหลาย แต่ก็จะค่อนข้างจะมีราคาสูงนิดนึง ไม่เป็นไร แต่มันอร่อย เอามาก็จะเอามา เก็บในกล่องไว้รับประทานจ้ะจะได้หยิบทานง่ายๆ สาวผู้ไทยก็จะเอามา คุณชายนะหั่นสวย เขาใจเย็นไอ้เราเหรอชิ้นใหญ่ๆไว้ก่อน <laughs> คุณชายก็จะหั่นใจเย็น เขาจะหั่นบางๆข่อยโอ้ย ข่อยหั่นก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ ข่อยชอบกินใหญ่ๆกินให้มันอิ่มเลย หยิบทานได้เลยทานกับขนมปังทานกับ ซอส มะเขือเทศอะไรก็ว่าไปข่อยกิน เปล่าๆกับข้าวเหนียวจำแจวแซ่บ ก็กินมาเกือบจะหลายชนิดหลายยี่ห้อแล้ว <laughs> จนค่อยถูกใจยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่ง แต่คุณชายเขาซื้อนี่เขาไม่ได้สนใจหรอกค่ะเขารู้แต่ว่าโอเคนี่ซื้อเลยเห็นแล้วก็ซื้อเลยอะไรแบบนี้ แต่ค่อยนี่โอ้ย ค่อยรู้นะเวลาชิมแล้วโอ้อันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อย เวลาค่อยไปซื้อกับข้าวเขาก็จะซื้อที่มันอร่อยสำหรับค่อย <laughs> จะถูกจะแพงค่อยก็ซื้อจ้ะขอให้มันอร่อย ก็จะ ทำเป็นชิ้นๆแบบนี้เวลาเราทานก็ ง่ายแต่เขาก็จะมีขายที่แบบว่า เขาสไลด์ให้มาเป็นชิ้นแล้วก็มีค่ะก็จะราคาอีกหนึ่งแล้วก็เก็บแบบนี้ ใส่กล่องไว้ รับประทานหยิบทานได้เวลาไหนที่ต้องการ <laughs> นี่จ้ะ ชีวิตแม่บ้านเนาะแม่บ้าน เก็บไว้แบบนี้ แซ่บนี่เห็นไหมอันนี้ค่อยชอบกินเนี่ย ตัดออกมาอย่างเนี้ย ออกรสชาติเปรี้ยว ทำไมค่อยถึงชอบกินมันออกรสชาติเปรี้ยว อร่อย คือแหนม มันคล้ายๆไส้กรอกคล้ายๆแหนม แกะแล้วก็กินได้เลยไงไม่ต้องเอาไป ทอดอีก แซ่บ ยกโป๊ะ คือกันเหรอแถมก้อยอร่อย เดี๋ยว ทำให้หมด <laughs> กินไปพร้อม อันนี้มันจะออกหวานนิดหน่อย แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันแต่ละชนิดไม่เหมือนกันอันนี้จะออกหวานรสเปรี้ยวหวาน รวมๆกันแล้วก็นัวคือเก่าเหรอจ๊ะ <laughs> รวมๆกันแล้วก็นัวคือกัน อร่อย หอมมาก อันนี้มันจะเป็น ไขมันสัตว์เยอะหน่อย ไขมันหมู ไขมันวัว ก็จะมีไขมัน ก็ทำให้เราอบอุ่นร่างกายเนาะ บางครั้งบางทีเราก็ต้องทานไขมันบ้าง รักษาสุขภาพบ้าง เพราะอากาศมันหนาว อากาศมันเย็น ถ้าเราไม่มีโปรตีน ไม่มีน้ำมันนิดนิดนึง มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวมันจะทนทานกับความเย็นไม่ได้ แม่นบ่จ้า นี่จ้ะ การกินก็เป็นวิธีการที่รักษาสุขภาพในคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองที่เป็นฤดูหนาวที่อุณหภูมิลบมากๆ หิมะเยอะๆ ข้อยมาปีแรกๆ ข้อยเป็นไข้ ข้อยนึกว่าข้อยเกิดสิบ่รอดพุ้นเด้อจ้า มาใหม่ๆ ปรับร่างกายปรับสภาพนี่ ไม่ใช่เล่นๆ เด้อค่ะ อากาศเย็นน่ะ เราเคยอยู่อากาศร้อน แล้วเรามาเคยอยู่อากาศเย็น เอาอีกแล้วจ้ะ เป็นเรียวไลฟ์อีก โอ้ ถ้าคุยก็คงไม่หมด <laughs> หลาย EP ค่ะ ถ้าคุยนี่จ้ะ เราต้องมีทานบ้างอะไรบ้างนิดๆ หน่อยๆ ไม่ใช่ไม่ทานซะเลย เราต้องสู้กับความเย็นความหนาว อากาศติดลบ อุณหภูมิลบ ลม ยิ่งทางตอนใต้ไม่ว่าจะมีหิมะอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่หิมะมาอย่างเดียว บางทีมีฝนตกแล้วก็มีลม หนาวตืมหน้าตืมหลังอีกจ้า พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะจ้า เว้าแล้วก็ซิมก่อน ทั้งเว้าทั้งกินจั่งซี้ล่ะจ้า ถ้ามื้อใดเป็นมื้อศรีธัญญาข้อยขึ้นก็สิเป็นประมาณนี้ เว้าปกตินิ่งๆ ก็จะไม่พูดนะ แต่เวลาศรีธัญญามาเมื่อไหร่ วันพระมาเมื่อไหร่ ค่อยเป็นเมื่อนั้น ไผเป็นคือสาวผู้ไทยแน่ ค่อยจะเป็นแบบนี้ ใครเป็นบ้างยกมือขึ้น บ่เข้าใจคือกัน Hej då.